เติมเงินเกม Sword of Justice Online ผมขอแนะนำร้าน Over Top Up สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย ไร้ refund เน้นประหยัดจัดคำสั่งลบพื้นฐาน ประหยัดครบสูตร ต้องคำสั่งลบพื้นฐานบวกบัตรรายเดือน เน้นแฟร์ ชอบสนับสนุนเกม เติมมันทุกแพ็ค สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้เกม Sword of Justice ผมจะแนะนำการแต่งคฤหาสน์ครับ ก็คือโหมดบ้านนี่แหละ จะพามาติดไฟดาวไลท์ มันจะต่างจากโคมที่เราเห็นนะครับเนี่ยอย่างถ้าเราเห็นโคมพวกนี้ มันก็จะส่องแสงสว่างตามเรื่องตามราวของมัน แล้วก็ติดอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นโคมที่น้ำหรือว่า ทางไอ ตามชายคานะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ นี่ ห้องเนี้ยมันมืดไปแล้วถ้าเกิดว่าพอถึงกลางคืนปั๊บมันก็จะมืด แล้วก็ไม่เด่นไม่สดใสนะ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะ พาติดไฟ ดาวไลท์5ดวงนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะติดตรงนี้1แล้วก็2นะครับ3 4 5ไฟดาวไลท์ที่ผมจะแนะนำเนี่ย เราเข้ามาที่โหมดสร้างครับ แล้วก็เลื่อนไปที่เงาโคม มันจะเขียนว่าแสงเรืองรอง ต้องปลดล็อกก่อนนะ แต่ว่าปลดล็อกเนี่ยก็ใช้วัสดุของในบ้านเนี่ยแหละครับ ไอเนี่ย ตัวทองทองตัวนี้แหละ แล้วกดจัดวางครับ เราเดี๋ยวไปดูนะ นี่ มันจะอยู่ที่ บล็อกนะครับ บล็อกอย่างนี้นะ เนี่ยบล็อกอย่างเงี้ย ทีนี้เนี่ย ถ้าสมมตินะว่าเราวางตรงนี้นะครับ แสงที่ส่องตรงตัวเนี้ยมันจะเป็นแสง ทรงกลม มันจะเป็นแสงทรงกลม ถ้าเราติดตั้งไว้ต่ำ ตรงนี้ความเข้มแสงจะสูงนะครับ แล้วตรงนี้ก็ความเข้มแสงมันจะน้อยลง แล้วที่สำคัญ มันเป็นโคมไฟที่ติดแล้วมองไม่เห็น แต่สามารถเดินชนได้ เวลาเดินไปแล้วมันจะชนสะดุดครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราเพิ่มความสูงให้มันครับ ประมาณนี้เนี่ยประมาณนี้ ถ้าเราเซตไว้ที่ความสูงประมาณสัก180 190ครับ ประมาณสัก190ก็ได้นะประมาณนี้ เอาประมาณว่าเดินแล้วหัวไม่ชนอ่ะ แล้วก็กดครับนี่ แล้วปิด เห็นไหมครับ เราจะได้ไฟคล้ายๆไฟดาวไลท์แต่ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยมันสว่างน้อยไปหน่อย งั้นเราต้องไปแก้ครับ แก้ที่ความสูงนี่แหละครับ เอาเป็น170เดี๋ยวลองดูว่า work ไหม นี่ ทีนี้เรามาดูนะเราดูแค่ว่าวิ่งวิ่งติดไหม ไม่ติดนะครับ ไม่ติด ถ้าไม่ติดปั๊บเดี๋ยวเราทำเพิ่มเลยเดี๋ยวดูตามสัดส่วนที่เหมาะสมเราติดเพิ่มอีก4ดวง แล้วเดี๋ยวดูว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้ผมกะด้วยสายตานะ ใช่เดี๋ยวตรงนี้ก็หน่อยนึง อยู่แถวผมเนี่ย เรียบร้อยครับเห็นไหมห้องก็จะดูเด่นขึ้นมา ก็เหมือนมีดาวร้ายยิงลงมา ที่สำคัญนะครับไอ้ตัวเนี้ยมันเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ มันเปลี่ยนสีได้ครับถ้าเกิดว่าเรากดที่ตัวมันนะเดี๋ยวเข้าไปดู ไม่ใช่ละ อันนี้ ตัวนี้นะครับตัวนี้ เรากดที่มันเนี่ยแล้วก็กดที่ตรงนี้ สามารถเปลี่ยนสีได้ครับ เนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้แต่ว่าถ้าเปลี่ยนสีนะครับมันต้องใช้ตัวนี้ หินย้อมสีเรืองแสงซึ่งตัวนี้ผลิตจะได้จากในบ้านนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครชอบ ไฟ ดาวไลท์แล้วมีแสงแบบแปลกๆเนี่ยก็ต้องไป หาโอกาสย้อมไอ้พวกนี้ ทิ้งไว้นะครับ แต่ผมไม่ได้มีทำไว้นะ ก็เลยออกมาสภาพนี้ซึ่งผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับแน่นอนว่าเราสามารถทำอย่างเงี้ยกับทางเดินนะแต่ถ้าเกิดว่าติดตั้งแล้วสวยหรือไม่สวยเนี่ยผมมองว่ามันอยู่กับความสูงครับซึ่งตอนนี้ผมรู้สึกว่าเซตไว้ที่170เนี่ยใช้ได้เดินไม่เกะกะครับ งั้นก็ประมาณนี้นะเทคนิคเล็กๆน้อยๆเอามาแบ่งปันกันนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามชมกันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ